เป็นคุณครูค่ะ คุณพ่อก็ยังค่ะเป็นคุณครูก็เรียนหนังสือมาก็จบมาก็เป็นคุณครูค่ะ ก็ พอตรงนี้นี่ซื้อที่ไว้ก็ว่าจะปลูกบ้านค่ะ มีพื้นที่แค่3 ไร่เมื่อปี4บอกไม่สบายใจก็เลยมาทำเอง เราทำนาเองมาปีนี้ปีที่4ค่ะที่เริ่มทำ ก็ทำมาแล้วก็ทำปุ๋ยหมักค่ะทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุทั้งหลายนะคะแล้วก็ในครัวแล้วก็มี จุลินทรีย์ตรงนี้เลยเห็นไหมคะลูกก้อนที่ใส่นาข้าวแล้วก็ทำเองจุลินทรีย์กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ
อืม
ก็ทำมาก็ ปีแรกก็ได้ข้าวน้อยไม่มีความรู้ค่ะเพราะไม่เคยทำการเกษตรไม่เคยจับจอบจับเสียมจับชอบอย่างเดียวค่ะ
อืม
อืม
<laughs> จับชอบอย่างเดียวพอ YouTube เห็นอาจารย์ชาววัดหนูทองที่
อืม
กสิกรรม อะไรนะที่ละโวอะค่ะที่ท่าวุ้งอะค่ะ
ค่ะ อืม
พอเราดูตรงโน้นก็ศึกษาแล้วก็โทรศัพท์หาท่าน
อืม
เป็นอาจารย์ทางโทรศัพท์ค่ะก็โทร
อ๋
โอ้โห
ถามบอกว่าอย่างนี้ซื้อถาดได้ที่ไหนอะไรยัง
อ
อืม
ไงท่านก็ดีมากค่ะให้คำแนะนำทางโทรศัพท์
อืม
ตอนนี้ก็สั่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากท่านมาอะไรก็พันข้าวก็
แล้ว
วันนี้ไม่พอก็ซื้อ
เพาะในถาดยังไงครับนายโยน
เพาะกล้าใช่ไหมคะ
ครับ
ก็15 วันก็โยนได้ค่ะอย่างตรงนี้อันนี้
อืม
เทคนิคในการโยน
เพิ่งได้ 3 วันเทคนิคในการโยนไม่มีอะไรค่ะแค่โยนขึ้นเหนือศีรษะเขาก็มีตุ้มของเขาเขาจะลง
อืม อืม
เริ่มยังไงก่อนดีกว่าค่ะ
อ๋อตอนนี้เราแบ่งไว้ให้เอาไว้ให้อยู่เพาะกล้าตรงเนี้ยค่ะ
เริ่ม
ค่ะ
อืม
จากการเพาะกล้าเอาเม็ด
มีตรง ค่ะเนี่ยค่ะอย่างตอนเนี้ยใช่เมล็ดข้าว
ไปดูก็ได้เนาะ
ไหนมาดูนะดู
ดูได้ค่ะค่ะ พ่อเอา อ๋อแหนแดงมีค่ะแหนแดงพอเราเพาะไปก็เยอะค่ะคลุมหญ้าค่ะ ใช่
คือต้องใช้ถาดนี้ฮะ
ไนโตรเจนในอากาศ เนี่ยค่ะอันนี้คือข้าวที่เราบ่มแล้วเขาจะมีเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ อันนี้
นี่คือต้นนี่มัน
อุ้ยงอก
ใช
งอกแล้
แล้ว
่งอกแล้วค่ะนอกงอกแล้วเราก็หยอดตรงเนี้ยค่ะหยอดใน
ว หลุม
อัน
หลุมเนี่ย
นี่กี่
ละเม็ด
หลุมหนึ่งสอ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 งสามเมล็ดค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยหลุมละเม็ด
อ๋อ
สองสามเผื่อปูเผื่อหนูเผื่ออะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อ
พอเรา เผื่อ
นี่ไงงอกแล้ว
แล้วเสร็จแล้วเราก็หยอดในหลุมหยอดในหลุมแล้วก็เอาดินกลบ
อ
ปะกวาดให้เรียืบแล้วก็เราก็ไปวาง
ม
ฝนตก
ตรงนี้ค่ะที่เราทำเนี่ย ค่ะสามอันนี้ได้3
เรียบร้อย
4เข้าวันที่4ค่ะ15 วันเราก็โยนได้
ไปวางที่ไหนคะวาง
อืม
แล้วก็วางอย่างเงี้ย
ข้างนอกธรรมดา
งอกแล้วอะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไร
งอกแล้ว กี่วันงอก
รดน้ำเช้าเย็น
แล้วทำยังไงมันถึงจะงอกครับมาวางไว้เฉยๆแล้ว
อ๋อ
นี่มันงอกแล้วนะเนี่ยนะ
ไม่ค่ะ อันนี้งอกแล้วค่ะ
เอาไปแช่น้ำ
โอ้ย
ไปแช่น้ำ
เราแช่น้ำ2 วัน
แช่น้ำ2 วัน
อืม
ค่ะแช่น้ำ 2 วันแล้วเราก็บ่มอันนี้บ่ม2
คือเพาะกล้ามา
คืนค่ะ
ขอผมสัมผัสหน่อยนะ
ค่ะเชิญค่ะ
บ่มนี่หมายความว่าอะไรคะ
ก็ใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ให้เห็นภาพงอก
ใส่ตะกร้าใส่ถุงพวกเนี้ยแล้วก็รดน้ำแล้วก็ปิดไม่ให้ลมพัดมันจะแห้ง ค่ะเขาก็จะแห้งค่ะ
นี่ครับข้าวงอก
แล้วก็หยอดในหลุม2-3 เมล็ดไม่เกินนั้น
แล้วที่เขาขายข้าวกล้องงอกคืออะไรฮะอย่างนี้ป่ะฮะ
เพราะเขาจะแตกกอเยอะ
หลุมหนึ่งมีแผงหนึ่งมีกี่หลุมคะเนี่ย
434 หลุมค่ะ
เต็มนามะ
434 หลุม
ต้องกี่นากี่ร่องนะคะ
ไหนคะ อ๋อไร่หนึ่งเราใช้60 ถาดค่ะ
60 ถาด
ค่ะ 60 ถาด
หนึ่งไร่หนึ่งไร่60ถาดใช่ไหมคะ
60 ถาดค่ะ
โอ้
หนึ่งไร่
อันนี้
เยอะเนาะ
ใช้เวลา
60 ถาดที่อย่างทีเลยเพื่อเผื่อปูเผื่ออะไรด้วยจริงๆแล้ว40ก็พอค่ะ
ดินนี้ใช้
ถ้าหา
ดินอะไรฮะ
ดินที่เพาะเหรอฮะก็ดินธรรมดาเนี่ยค่ะเราก็ร่อนนะฮะไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรเพราะว่าในเมล็ดข้าวก็มีปุ๋ยในตัว15วันนี้ยังกินไม่หมด
ครับ ครับ
คุณต้องคะ10 60ถาด1ไร่เนี่ยใช้เวลากี่วันคะ
โยนเหรอคะ30 นาทีค่ะ
อ๋อ30 นาที
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราต้องให้เขาอยู่ในถาดอีกกี่วัน
15วันค่ะวันที่15หรือ16แล้วก็โยนได้ค่ะ
ก็คือดึงอยู่ไปแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะดึงแล้วก็โยน
มันสูงแค่ไหนคะ
สูงก็ประมาณ
อ้อนเลยอ่ะ
ประมาณ
มันอ้อนอย่างเงี้ย
จะประมาณคืบแบบ4 4 3 4 4 นิ้ว4 นิ้ว5นิ้วไม่เกินค่ะ
จ้างว่าวันนี้มีให้เราโยนไหม
ไม่มีค่ะพี่ติ๊กมันจะมี
อีก2 อาทิตย์มีให้เราโยน
ประมาณวันที่10 13ได้ค่ะค่ะ ประมาณวันที่13
แล้ว
ค่ะค่ะ ประมาณที่13ค่ะ
ก็จ้องคือหมายถึงว่าหยิบอย่างนี้มาแล้วโยนได้
โอ้รวบเลยค่ะใช้มือกำอย่างนี้เลยค่ะ
กำ
อย่างเงี้ยก็โยนแต่ข้อถาดเราก็จับถาดแล้วเราถือถาดเพราะของเรามีน้อยแต่ถ้านาเยอะๆเนี่ยเราก็จะถอนใส่ในตะกร้า แล้วก็หิ้วตะกร้าไป
แม่จ้างลองยืนไกลๆนิดนึงตรงนั้นแล้วลองทำท่าโยนสิ
อ๋อ
ต้องไป
ก็โยนนี่คือโยนให้เหนือศีรษะ
ไปเลย
กำเลยค่ะกำแล้วก็โยนให้เหนือศีรษะ
เขาจะไม่ไปกระจุกกอง
ไม่ค่ะเขาก็กระจายของเขาออก
พี่ตาย
เนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูได้ค่ะที่เราโยนไว้
แล้วทำไมต้องโยนเหนือศีรษะโยนอย่างนี้ไม่ได้อะ
อ๋อถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในระนาบเขาจะเอียง
มันจะตกอย่างนี้
ใช่
ตกแนวดิ่ง
ถ้าเราอย่างนี้เหมือนกับเขาอยู่เป็นแนวระนาบที่เรา
ได้หมดขอให้เหนือหัวได้หมด
แต่อย่างนี้มันจะดีกว่า
เหมือนกับลูกยางโยนขึ้นเหนือศีรษะตุ้ม
อย่างนี้มันจะลง
เขาก็จะลงอย่างนี้
แล้วทำไมมันถึงมีตุ้มอะคะ
ได้ขอเหนือศีรษะมันจะ
พออันนี้เป็นดินเนี่ยมันจะเป็นรากที่หุ้มดินเนี่ยก็จะเป็นกระจุก
แต่ท่านี้มันง่ายสุดนะครับถ้าลองดูดีๆเนี่ยท่านี้มันง่ายสุด
ใช่เนี่ยจับแล้วก็โยนอย่างนี้
มันเป็น
แล้วเขาก็กระจาย
เป็นเนี่ย
ใช่
แล้วเราไม่เหยียบที่เดิมที่เราโยนอะ
เรา
แต่ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เดินยังไงคะเดินเป็นวง
มันจะอย่างเงี้ย
นาเนี่ยเพราะนาเราแปลงเล็กแต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่เราก็เดินไปโยนอยู่ตรงกลางก่อนที่เวลาเราโยนแล้วมันขว้างโยนไม่ถึงแรงเราน้อยใช่ไหมคะแล้วก็ไปให้คนงานไปยืนตรงกลางแล้วก็โยนเป็นวงกลมเสร็จแล้วเราก็ถอยออกมาแล้วก็ยืนตามคันนารอบคันนาแล้วก็โยน
ไปอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะเด็กๆสนุกกันใหญ่ค่ะที่นี่
สนุกเรารู้สึกสนุก
เขาบอกว่าเด็กก็บอกว่าอุ้ยทำนามันง่ายขนาดนี้เชียวเหรอ
ตอนแรกสมมติใครใหญ่โยน
คือต้นกล้าที่กำลังรองอกนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปโยนนะครับ ในนา ต้องรองอกก่อนนะครับ แล้วก็ไปโยน ในนาที่เห็นนะครับ